สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมาดูโมดูล X ของน้องแกะนะครับ Eyjafjalla นะ มาดูกันเลยนะครับ โมดูล X น้องจะมี เพิ่มในส่วนของ status นะครับ ก็จะมี Max เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็มีเพิ่มความสามารถในการไม่สนป้องกันเวทนะครับ ไม่สน Resistance สิบ หน่วย ก็จะทำให้ยิงเข้าตัวที่มีพลังป้องกันเวทได้แรงขึ้นนะครับ ต่อมาการอัปเกรดก็จะเป็นการเพิ่ม stat นะครับ เพิ่มพลังโจมตี แรงขึ้นนะฮะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เดิมเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะเพิ่มเป็น สิบแปด ที่เลเวลสอง แล้วก็จะเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวลสาม หลักๆก็คือเพิ่ม damage ตรงๆเลย ไม่มีลูกเล่นอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม stat อย่างที่เห็น ก็ผมก็คงไม่อัพนะครับ มันไม่ได้มีลูกเล่นเพิ่ม แล้วก็คิดว่าเดิมก็แรงอยู่แล้วด้วยนะครับ อาจจะเก็บไว้ก่อน ก็อย่างที่รู้กัน ผมต้องเก็บ พวก วัตถุดิบไว้อัพหลายๆตัวไปทำคอนเทนต์นะครับ ทีนี้มาดูกันที่การปลดล็อก การปลดล็อกก็ตรงไปตรงมานะครับ mission แรกจะให้ เอยาทำ damage ให้ครบ หนึ่งแสน damage นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ครบเองนะ ต่อมา mission ที่สองนะครับ ให้ลงด่าน โอ เอฟ ห้า ทำให้ได้สามดาว แล้วมีเงื่อนไขว่าให้ลงตัวละครอื่นได้ไม่เกินสามตัวนะครับ ก็คือรวมน้องแกะแล้วเนี่ย ลงได้สี่ตัว รวมกันแล้วลงได้ไม่เกินสี่ตัว มีเงื่อนไขแค่นี้นะครับ จะลงตัวละครอะไรก็ได้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ด่าน โอ เอฟ หก เอ้ย โทษครับ โอ เอฟ ห้า นะครับว่า ผมลงยังไง ไปเจอกันตรงนั้นครับ เผื่อใครสำหรับใครที่มาดูแล้วยังไม่รู้นะครับว่าด่าน โอ เอฟ ห้า มันอยู่ตรงไหนนะก็จะเป็น Side Story นะครับ แล้วก็ Heart of Searching Flame นะ เอามาเลย นี่เป็นด่านห้า ขออนุญาต เอาไม่จำเป็นที่จริงอะไรก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ไม่เสีย Energy นะสำหรับด่าน Side Story นี้นะ ตัวละครที่ใช้จะมีตามนี้นะครับ ก็ลองกันเลย ที่จริง ตัวแวนการ์ดอาจจะไม่จำเป็นนะครับ แต่ผมเอามาเผื่อ
ドクター、クムたちの帰りを待っててね。
สำหรับใครที่อาจจะ ดี พี อาจจะไม่ทัน มีโอกาสสูงมากที่จะไม่ทัน นะครับ ก็ลงแวนการ์ดไปก่อนเลยยืน แล้วก็เอยาลงตำแหน่งนี้หันซ้ายนะครับทิ้งเอาไว้
気をつけて、少し暑いかもしれませんよ。
แล้วก็ถ้าไม่มี Vanguard เนี่ยก็คือผมจะลง เอยาแล้วก็ตามด้วย
位置についたよ。
ตัวกัมมี่เลยนะครับ แต่ผมดูแล้วมันปริ่มมากๆ
温度安定しています。
แล้วเอยาผม potential ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เลยค่าคอร์สก็เลยต่ำกว่าชาวบ้านเขา
先輩、
เพราะงั้นผมเอาตัวนี้มาเผื่อ
何でしょうか。
นะครับ เอาพลูมาเผื่อ ทีนี้ตัวฮิลวางตำแหน่งนี้หันลงนะครับ
持ちこたえてください。
ตัวฮิลเนี่ยหน้าที่หลักคือเอามาดึงความสนใจของตะไนที่ที่มันยิงกระสุนหลับได้นะครับ
温度安定しています。
มันเดินมาก็จะได้ยิงตัวนี้
救急箱の用意はできています。
ตัวแอนเซลไปแทนนะ ทีนี้ก็คือจบ setup ทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเร่งภาพให้นะครับ จนจนไปถึงจบเลยนะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
これでどうです？
เป็นอันจบนะครับ โน้ตไว้อีกอย่างหนึ่งคือ
身の程を知らない高波が
ตัว
堅固な岩礁にぶつかって弾けたようですね。
น้องแกะนะครับน้องแกะของผมเนี่ยเลเวลเก้าสิบก็คือเลเวลตัน แล้วก็ potential เท่าไหร่วะ ประมาณหนึ่งอ่ะ ก็ลองเล่นตามแล้วถ้าเกิด มีตัวละครหลุดนะครับ ก็หาตัวอะไรมาซ้อนหลัง ได้ที่จริงก็ตัวแวนการ์ดตีเดี่ยวนี่ผมว่าก็น่าจะเพียงพอ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ